Autonomy is an illusion.
Welcome to my crew จิมรู้เฮียสวัสดีครับ ผมเจมส์จิมรู้นะครับ หลายๆคนคงเล่นเกม League of Legends Wild Rift กันอยู่ใช่ไหมครับ วันนี้นะครับผมเราก็จะมาพาทุกท่านนะครับผมไปพบกับข้อมูลหลุดข้อมูลแรกครับสำหรับ patch สามจุดสี่ ซึ่งขอบอกเลยครับผมว่าข้อมูลนี้นะครับทำให้สาย support หลายต่อหลายคนนะครับผมยิ้มเป็นแก้มปริเลยแหละครับ เพราะว่าสาย support นะครับจะมีไอเทมที่เป็นไอเทมเริ่มต้นเข้ามาแล้วนะครับ โดยไอเทมดังกล่าวนั้นจะเป็นอะไรและมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกัน แต่ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีใหม่ออกมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็สปอนเซอร์ที่น่ารักของเราครับ กับ ดับเบิลยู พี Shop เว็บเติมเกมที่ไว้จะได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เติมที่นี่รับรองว่าถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอน เพื่อนๆไหนสนใจก็สามารถคลิกที่หน้าใต้คลิป และอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง Jinzwaru ด้วยนะครับกับ Tengu Gaming Gear แบรนด์ gaming ของคนไทยโดยคนไทยครับแบรนด์ gaming ที่มีขายทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเมาส์คีย์บอร์ดใครสนใจนะครับสามารถใช้โค้ด Tenguxjinz เพื่อรับส่วนลดสุดพิเศษจากช่อง Jinzwaru ได้เลยนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะ แล้วก็ ดับเบิลยู ที ซี Wildrift Thailand Community Community ดีๆ ที่ไม่มีการแขวน Community ที่ดูแลโดยเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ในประเทศไทย เพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับก็สามารถเข้าไปสมัครเป็นสมาชิกตอบคำถามให้ครบที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ เอาละครับผมทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผมว่าตัวของไอเทมเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับสำหรับสาย support ที่มีการถูกปล่อยออกมานั่นเอง โดยไอเทมที่มีการถูกปล่อยออกมานะครับผมจะมีทั้งหมด สอง ชิ้นด้วยกันครับ ชิ้นแรกนะครับผมจะเป็นเคียวลักษณะประมาณนี้เลยครับ ซึ่งเคียวตัวนี้นะครับผมมีชื่อว่า Spectral Sickle และก็จะมีโล่แถมใหม่อันนึงครับ โดยโล่นี้นะครับจะชื่อว่า Relic Shield นั่นเองครับ โดยไอเทมทั้งสองชิ้นนี้นะครับผมถือว่าเป็นไอเทมที่มีความสามารถแตกต่างกันนะครับ แต่ว่าวิธีการทำงานเนี่ยแบ่งตามสายอย่างชัดเจน ซึ่งใครนะครับผมที่เป็นสายแอบตอดแอบลอยแอบโจมตีศัตรูเป็นเนียนๆเนี่ยก็บอกเลยครับผมว่าตัวของ Spectral นะครับผมน่าจะดีกว่านะครับหรือว่าตัวของเคียว แต่ว่าใครนะครับผมเน้นสำหรับการจัดการกับตัวของ minion นะครับแล้วก็เล่นเป็นเกมรับมากกว่านะครับผมบอกนะครับผมว่าตัว Relic Shield เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งไอเทมที่น่าสนใจมากๆเลยล่ะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับผมหลักๆแล้วไอเทมสองชิ้นนี้ถูกออกแบบมาให้ตำแหน่ง support นั้นได้ออกมาเป็นชิ้นแรก เพื่อจะอยู่ในเลนนั่นเองครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผมว่าความสามารถสำหรับตัวของ Spectral Sickle นะครับกับตัวของ Relic Shield นี้มีความแตกต่างยังไงกันบ้างนะครับซึ่งทีนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผมว่าไอเทมสองชิ้นนี้จะมีความแตกต่างอะไรยังไงกันบ้างนะครับแต่ว่าต้องขอขึ้นคำเตือนไว้ก่อนนะครับว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของความสามารถได้ในอนาคตนะครับแต่รู้แค่ว่าไอเทมสองชิ้นนี้เนี่ยน่าจะมาแน่นอนนะครับมาเริ่มกันที่ตัวของโล่ก่อนเลยครับโล่ตัวนี้นะครับผมมีชื่อว่า Relic Shield ครับโดยโล่ Relic Shield นะครับจะให้ความสามารถตามนี้นั่นก็คือจะบวกพลังเวทห้าหน่วยครับพลังชีวิตสามสิบหน่วยแล้วก็อัตราการฟื้นฟูพลังชีวิตพื้นฐาน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ รวมถึงทอง สอง ทองต่อ สิบ วินาทีนั่นเอง โดยจะมีความสามารถติดตัวนะครับผมสำหรับไอเทมชิ้นนี้นั่นก็คือตัวของ Spoil of War ในขณะที่มีแชมเปี้ยนเพื่อนร่วมทีมของเรานะครับผมอยู่ใกล้ๆ การโจมตีสังหารมินเนี่ยนของเรานะครับผมจะทำการสังหารทันที หากตัวของมินเนี่ยนเหล่านั้นนะครับมีพลังชีวิตต่ำกว่าที่กำหนดไว้ โดยถ้าเป็นมินเนี่ยนตัวโจมตีระยะใกล้เนี่ยจะประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็สามารถสังหารได้เลยถ้าเกิดว่าโจมตีระยะไกลเนี่ยก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งจะคิดจากพลังชีวิตสูงสุดของพวกมันนั่นเอง โดยการสังหารมินเนี่ยนนะครับผมจะมอบทองในจำนวนที่เท่ากันให้กับเพื่อนร่วมทีมที่อยู่ใกล้ที่สุด โดยเอฟเฟกต์นี้นะครับผมจะทำการชาร์จขึ้นมาใหม่ทุกๆ สามสิบห้า วินาที โดยสามารถเก็บสูงสุด stack กันได้สูงสุดที่ สาม ชาร์จนะครับ โดยจะมี quest นะครับนั่นก็คือเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เราสามารถรับทองได้ทั้งหมด ห้าร้อย ทองจากการสังหารมินเนี่ยนจากตัวเอฟเฟกต์ของ Spoil of War จะทำให้ไอเทมชิ้นนี้เปลี่ยนไปนะครับกลายเป็น Targon Buckler ซึ่งทำให้สามารถใช้เป็นไอเทมในการกดใช้วอร์ดได้นั่นเองครับ อันนี้นะครับผมเป็นสำหรับตัวของส่วนโล่นะครับซึ่งไอเทมของ Targon Buckler นะครับตัวของไอเทมชิ้นนี้นะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าเราทำการกดใช้งานตัวของไอเทม Targon Buckler นะครับจะทำให้เรานั้นสามารถที่จะปักวอร์ดได้นั่นเองครับก็คือจะมีวอร์ดอยู่ในช่องไอเทมเราเลยนะ อันนี้นะครับเป็นไอเทมของฝั่ง Relic Shield นะครับต่อไปครับเราไปดูของไอเทมเคียวอย่าง Spectral Sickle กันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงนะครับโดยไอเทมชิ้นนี้นะครับผมจะให้พลังโจมตี ห้า ครับพลังชีวิต สิบ อัตราการฟื้นฟูมานาพื้นฐาน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ สอง ทองต่อ สิบ วินาทีครับโดยจะมีความสามารถติดตัวครับนั่นก็คือ Tribute ความสามารถนี้นะครับในขณะที่เรานั้นนะครับอยู่ใกล้กับแชมเปี้ยนเพื่อนร่วมทีม เมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำการสร้างความเสียหายให้กับตัวของแชมเปี้ยนหรือสิ่งก่อสร้างนะครับจะได้รับ ยี่สิบ ทองครับโดยเอฟเฟกต์นี้นะครับสามารถเกิดได้ สาม ครั้งในทุกๆ สามสิบ วินาทีครับหรือว่าสามารถเก็บ stack ได้ สาม ครั้งนั่นเอง โดยมี quest เหมือนกันนะครับเมื่อไหร่ก็ตามนะครับผมที่เราเก็บสะสม ห้าร้อย ทองจากไอเทมชิ้นนี้ได้นะครับจะทำให้ไอเทมชิ้นนี้นะครับผมเปลี่ยนไปเป็น Harrowing Crescent เมื่อไหร่ก็ตามที่เรากดใช้ไอเทมชิ้นนี้นะครับจะทำการกดใช้วอร์ดนั่นเองครับซึ่งก็เหมือนกันเลยครับผมไม่ยากเลยก็กลายไปเป็นอีกไอเทมหนึ่งเพื่อที่จะสามารถทำให้ไอเทมนั้นกลายไปเป็นวอร์ดนั่นเองครับทีนี้นะครับผมก็สามารถแบ่งแยกได้อย่างชัดเจนนะครับว่าใครนั้นจะเล่นสายไหนนะครับถ้าใครจะเล่นสายเคียวนะครับก็จะเหมาะกับ support ที่ต้องการจะเน้นการโจมตีต่อศัตรูเมื่ออยากต่อศัตรูแล้วได้เงินมาฟรีๆ support ตัวนั้นเนี่ยก็ต้องออกไอเทมชิ้นนี้นะครับหรือว่าเคียวนั่นเองถ้าเกิดว่าใครนะครับอยากเล่นเกมรับนะครับผมอยากเล่นแบบชิลๆสบายๆเน้นให้ เอ ดี ซี ของเรานั้นสามารถที่จะอยู่ง่ายสบายไปก่อนนะครับก็คงจะต้องเป็นตัวของ Relic Shield นั่นเองนะครับซึ่งการออกไอเทมนะครับผมก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะว่าจะไปเล่นสายไหนนั่นเองนะแต่ว่ามันก็คงเกิดคำถามขึ้นในใจหลายคนนะครับว่ามันเป็นไอเทมที่ดีนะครับสำหรับการออกมาเพื่อจะให้ support นั้นได้ออกมาเล่นกัน แต่คำถามถามว่าและไอ้ถ้าเกิดว่ามันอัปเกรดไปจริงๆเนี่ยมันจะคุ้มหรอ และมันจะใส่มายังไง เพราะอย่างที่เรารู้กันนะครับผมว่าในเกม League of Legends และ League of Legends Wild Rift นั้น การวางวอร์ดนั้นไม่เหมือนกัน โดยในของเวอร์ชัน พี ซี นะครับผมจะมีไอเทมที่สามารถสลับเปลี่ยนการใช้งานได้นะครับและจะมีช่องสำหรับการวางวอร์ดแบบพิเศษเลยทีเดียว แต่ในของเวอร์ชัน Wild Rift นะครับวอร์ดแต่ละอันเนี่ยก็จะถูกมัดรวมอยู่ด้วยกัน ดังนั้นเนี่ยก็เลยเกิดคำถามว่าถ้าไอเทมมันเกิดการอัปเกรดขึ้นมาแล้วเนี่ยตัวของวอร์ดที่จะถูกเพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยจะเป็นการเพิ่มเติมแบบไหน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเรามีการเพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ย เราจะได้เพิ่มเติมจากการที่เรามีวอร์ดอยู่แล้วหรือเปล่า จากปกติ สอง อันก็จะกลายเป็น สี่ อัน และปักได้มากกว่าเดิม หรือว่าจะทำเป็นไอคอนแยกขึ้นมาสำหรับการปักวอร์ดโดยเฉพาะ หรือว่าจะเปลี่ยนใหม่ ไม่ได้เป็นการเพิ่มวอร์ดหรืออะไร แต่ว่าเป็นการเพิ่มความสามารถ เพิ่มค่าสถานะต่างๆ ให้กับ support ที่ออกไอเทมชิ้นนี้มา ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ โดยรายละเอียดนั้นยังไม่มีการชัดเจนว่าในเวอร์ชันของ Wild Rift ไอเทมสอนชิ้นนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง รู้แค่ว่ามีเปอร์เซ็นต์สูงมาก ที่จะถูกเพิ่มเข้ามาใน patch สามจุดสี่ ที่กำลังจะมานั่นเองครับ ดังนั้นนะครับผมใครนะครับที่รอ patch สามจุดสี่ อยู่ ถือว่านี่นะครับเป็นข้อมูลชิมลางที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียว และสำหรับใครนะครับผมที่อยากรู้ว่า patch สามจุดสี่ นั้นจะมาเมื่อไหร่นะครับก็บอกตรงนี้เลยนะครับผมว่าจะมาในวันที่ สิบห้า กันยายนที่กำลังจะถึงนี้ ดังนั้นเดือนหน้าเจอกันแน่นอนครับสำหรับ patch สามจุดสี่ ยังไงนะครับก็ขอให้เพื่อนทุกคนนะครับผมจับตาดูให้ดีสำหรับ patch ที่กำลังจะถึงนี้บอกเลยว่าเดี๋ยวก็มีข้อมูลใหม่ๆหลุดออกมาให้เรื่อยอย่างแน่นอนเลยแหละครับยังไงขอให้เพื่อนทุกคนนะครับมีความสุขในการเล่นเกม League of Legends Wild Rift และที่สำคัญที่สุดนะครับถ้าเพื่อนคิดถึงเกม League of Legends Wild Rift คิดถึง Jinzwaru ท่านเพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับท่านเพื่อนอยากติดตามข่าวสารเกม League of Legends Wild Rift และติดตามข่าวสารจากช่อง Jinzwaru อย่าลืมกดไลค์เพจ Jinzwaru ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับหรือท่านเพื่อนอยากหาเพื่อนเล่นสังคมเกมดีๆที่รออยู่ในเกม League of Legends Wild Rift ไม่มีแขวนเพื่อนๆก็สามารถเข้าร่วมกลุ่ม ดับเบิลยู ที ซี Wild Rift Thailand Community Community Wild Rift ดีๆที่ดูแลโดยเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ในประเทศไทยลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเหมือนกันนะครับและอย่าลืมเข้าร่วมกลุ่ม Jinzwaru Crew เพื่อจะได้เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับช่อง Jinzwaru รวมถึง TikTok Jinzwaru ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับโอเคครับยังไงวันนี้ก็ขออนุญาตลาตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า
My grave. Enemy circle around me three sixty, I count them one eighty. I've been equipped with the spirit beside me since I was a baby. It's getting chaotic. I made me a product for causing the chaos right here where they in this gothic underground city. We all sin. If I bring a couple rounds with me, then.